สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตต้น อินทผลัมนะครับ ที่ใกล้จะตายนะครับเนื่องจากว่าโคนลำต้นครับเราก็รากติดเชื้อราครับทำให้โคนเน่ารากเน่านะครับท่านผู้ชม ไหนก็ต้องทดลองดูนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เราก็จะใช้ถุงพลาสติกนะครับคลุมไว้อีกทีหนึงนะครับ ก็เพื่อลดการคายน้ำนะครับแล้วก็ให้ความชื้น ที่ต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับได้คายน้ำออกมาแล้วก็ความชื้นจะอยู่ภายในถุงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำนะครับ ใส่รอบๆหน่อนะครับภายในเข่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะให้น้ำนะครับวันละสองครั้งนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ เช้าเย็นนะครับ ให้ทุกวันนะครับ
ก็ เลยนำมานะครับ แต่งรากแต่งโคนลำต้นนะครับแล้วก็นำมาชำไว้ในเข่งนี้ท่านผู้ชม ว่ามาถึงวันนี้แล้วนะครับว่า สภาพของ ต้นอินทผลัมนะครับที่ระบบ รากนะครับ ติดเชื้อรานะครับแล้วก็มีโคนเน่าเกือบหมดนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมมา ดูกันนะครับ ดูสภาพภายนอกนะครับโดยเฉพาะ ยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ ไม่มียอด ที่จะออกมาใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับเมื่อ ดึงขึ้นมานะครับ ครับอันนี้คือยอดอ่อนนะครับ เน่านะครับท่านผู้ชม ก็ น่าจะ ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับนี่ก็ตายแล้วก็เน่ามีราขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ตรงนี้จะเขียวอยู่นะครับออกเหลืองๆหน่อยก็ คง เป็นเพราะว่า เราให้น้ำทุกวันนะครับก็จะดูดน้ำได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โอ้ยอดนี่เน่าหมดนะครับ ชม เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมดูรากนะครับ ว่ามีรากงอกออกมาไหมนะครับหรือว่ารากจะเน่า ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ก็โคนเน่าด้วยนะครับว่า จะหลงเหลืออยู่ไหมนะครับ นะครับไม่มีระบบรากนะครับ หรือว่ารากงอกออกมาเลยแม้แต่เส้นเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีทางในนี้น่าจะ เน่าแน่นอนนะครับท่านผู้ชม เราก็จะมาผ่าดูนะครับ ตรงโคนลำต้นนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ทำไมรากถึง ไม่งอก หรือไม่แทงออกมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับข้างในเน่าหมดนะครับท่านผู้ชมครับ เน่าจนเป็นโพรงนะครับ ที่หน้านะครับถึงรากถึงไม่ออกมานะครับ มันอาจจะเน่ามาตั้งแต่เราขุดออก ใหม่ๆนะครับ ด้านในนะครับ เพราะว่าริมด้านนอกนะครับ ของ โคนลำต้นนะครับก็ยังได้ดีอยู่นะครับในช่วงแรกๆไม่เน่าทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับ ก็ ไม่รอดนะครับ ก็ทำยังไงก็ไม่ฟื้นนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูกันใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม ไม่เน่านะครับมีน้ำออกมาด้วยนะครับช่วง ในใจกลางของ ต้นนี้นะครับ เป็นโพรงด้านในนะครับ เมื่อเรา เอาใจกลางที่เน่าออกนะครับก็เป็นโพรงครับท่านผู้ชม ทำยังไงก็ไม่ฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับว่า ต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับซึ่ง ติดเชื้อรานะครับในระบบรากนะครับก็ลามมาถึงโคนลำต้นนะครับทำให้โคนลำต้นเน่านะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่า เราจะ นำมา ชำไว้ในเข่งนะครับ เราจะทำดีขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมเพื่อเร่งรากนะครับ ให้ออกมานะครับใช้น้ำยาที่ มีความเข้มข้นสูงนะครับก็จะ เร่งรากให้ออกมาจาก ต้นที่ ระบบรากติดเชื้อราและโคนเน่า ไปเกือบหมดนะครับมาชำไว้ก็ ไม่ รอดนะครับท่านผู้ชม การนำต้นที่ระบบรากติดเชื้อราเน่าโคนเน่าเกือบหมดนะครับ มาชำไว้ในเข่งเพื่อให้รอดนั้นนะครับ เพื่อให้ฟื้นขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้ผลนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ